สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม FreeFire นะ ก็มาลองเล่นเกมยิงกันดูนะครับผมว่าเป็นไงกันบ้างนะ เดี๋ยวจะยิงให้ตายหมดทั้งเกมเลยครับผมนะ อ่ะไปแมตช์จัดอันดับเลยนะครับผมผมไม่เอาแบบแมตช์ธรรมดามันกิ๊กก๊อกเกินนะนะ อ่ะลองดูครับผม มาครับผมนะ ชุดเท่ๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคนะ เดี๋ยวจะยิงให้หมดทั้งแมปให้ดูนะครับผมต่อให้ลงแรงนะ เดี๋ยวเลือกก่อนว่าจะลงตรงไหนดีนะ เอาที่ง่ายๆก่อนแล้วกันอ่ะผมไปอู่เรือแล้วกันดีกว่านะ โดดเลยครับผมอู่เรือนะ ไปพุ่งพุ่งพุ่งไปโอ้โห คนอย่างเยอะที่จะไปนะ น่าจะเลี้ยวหัวกลับแล้วนะ ผมก็ไปต่อ ไม่กลัวเลยนะ เจอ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 ครับผมเจอครับ อุ้ยต้องรีบเพนก่อนนะ ย่องไปทีละนิดทีละนิด ไหนไปไหนละไปไหนละ หาย หาย ในบ้านหรือเปล่า หายเลย นั่นไง แตก โอ้โหหนึ่งศพ ไปดูก่อนว่ามีอะไรแจ่มๆบ้างหรือเปล่า โอ้ก็โอเคอยู่นะ โอ้เก็บแต่ระเบิด เก็บมาทำไมวะเนี่ย อ่ะ เจอแล้วนะ โอ้ยแบบ โอ้โหหลบว่าหลบว่า หลบหลบอ๋อตายนี่นา ตายหรือเปล่า ตายนะ ไม่รู้ใครยิงนะ น่าจะฝั่งตรงนี้นะครับผม แอบแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ แตกไปสอง อะไร ลงแล้วอะ ลงแล้ว ลงแล้วอะ ทำไงดี ทำไงดี อ่ะ ไม่เป็นไรก็รอนะ ถ้ามันไม่ออกเราก็ไม่ออกไปนะ นี่ไงฮะ เห็นนะ เห็นแวบๆนะ แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โห จังหวะที่แบบว่าโดดนะ คือจังหวะที่โดดอะมันหันไปไหนไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเจอเจอเจอแล้วนะครับผมเห็นแวบๆนั่นไงอะนั่นไงอะนั่นไงอ่ะเราเราเราก็ต้องบุกเข้าไปอะใจเย็นๆก่อนแป๊บเราจะย่องเข้าไปนะยังอยู่นะบุกไปดีกว่านะอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยใจเย็นก่อนเนาะใจเย็นก่อนคือผมจะไม่ใช้ไอวอลเลยนะเรียบร้อยครับผม <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่ง ไหนอยู่ตรงไหนอีก เจอละเจอละเราต้องแบบซุ่มเงียบนะ อุ๊ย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  แตก นี่ไงอยู่ขวาเนี้ยแต่เราจะออกมาหลังนี้ไม่ได้อะต้นไม้เพราะว่าทางซ้ายมีอยู่ โอ้ทำไมปืนยิงรัวอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยน่ากลัว อะไรอะโอ้ยวงบีบ วงบีบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวงบีบวงบีบ ไหนอะอยู่แถวนี้นี่นี่ไง แตก เหลือสามให้มันยิงกันก่อนให้มันยิงกันก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งฆ่าฉัน มา มันอยู่ในนี้แหละ แตกโอ้ยเรียบร้อยครับผม แม่หากันอยู่ยาวนานนะเป็นไงบ้างครับผมเดี๋ยวไปดูเกมหน้ากันต่อนะครับผม